สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ Pril Town หรือพิชยา .th นะคะ ก็ไม่ได้มาทำคลิปนานมาก ก็วันนี้นะคะก็จะมาทำแบบ เอออ่าน่าเบื่อหน่อย
วันนี้มีน้ำปลาร้าและวุ้นเส้น
ในฐานะที่ทุกคนทุกคนก็รู้กันนะคะ
ทอด
ว่าซีรีส์ GMM นะคะได้มีการผลิต ซีรีส์ที่ดีมีคุณภาพแต่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะแต่ก่อนเราไม่ค่อยรู้จักอะไอ้พวกซีแบบซีรีส์แบบ GMM ช่อง GMM ก็ยังไม่รู้จักคือแบบ เออ แล้วคืออย่างนี้ เราไปเจอในเฟซมาแล้วเห็นมันลงแบบ เรื่องแรกที่เราดูมันก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า Boy for Rent นะคะ หรือผู้ชายให้เช่านะคะ ก็จะมีพี่ลี พี่ม่อน พี่ พี่ฝน แล้วก็พี่อ้ายนะคะ แต่จำชื่อจริงไม่ได้นะคะ ก็คือแบบโอ้โหแบบโพสต์เต็มเฟซเลยนะคะ ก็กดเข้าไปดูมันจะเป็นแบบฉากเป็นซีนอะไรอย่างเงี้ย ที่เราแบบว่างๆใช่ไหม เออ ว่างอยู่อะ เออ แล้วทีนี้ก็ เออ กดเข้า search ใน Google เอ๊ย YouTube นะคะ ก็เจอแล้วแบบมีหลาย อี พี มากอะ คือเราก็แบบเลื่อนเข้าไปดูแบบเรา แล้วเราจะบอกให้นะคะว่าเราดูเรื่องนี้ตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลย รู้ไหมกลางคืนกี่โมง เอ้ย กี่ กี่ทุ่ม เที่ยงคืนค่ะ อ๋อ คือแบบมันมีหลายตอนแล้วเนื้อหามันแบบชอบอะ คือชอบมากอะเรื่องเนี้ย แล้วคือแบบซีรีส์เรื่องนี้ให้ ให้ ให้เราได้เจอกับซีรีส์เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ คือแบบ เราไปพอจบจากเรื่องนี้เราไปดู มันก็จะเจอกับไออะไรเนี่ย ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ก็เออเราดู Boy for Rent จบอวสานแล้วทุก อี พี แล้วครบทุกตอน แล้วเราก็ไปดู You Print หรือ You Report นะคะ ตอนแรกที่เราดูเลยนะคะ ก็ไม่มีใครมาแนะนำหรอก แต่แต่ว่าเราอะไปกดดูเอง ซึ่งเราตามมาจาก Boy for Rent เลยนะคะ ก็คือเรื่อง Survey นะคะ เจ้าชาย
บัตรประจันตคาม
แล้วก็นั่นแหละ เราก็แบบเออกดเข้าไปดูหน่อยก็ไม่ได้เสียหายเลยนะคะ ก็ก็แบบเออมันมีแบบหลายตอนแบบหลายเรื่องมากเลยนะคะ ก็ไปดูแบบนักศึกษาอะไรเงี้ย เราดูครบหมดทุกตอนทุกเรื่องเลยนะคะ ของ You Print หรือ You Report แต่ยกเว้นอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ดูหมด ท้อแท้กับเรื่องนี้มากก็คือเรื่องเออที่สิบทิศนะคะ เป็น อี พี แรกเลยนะคะ อืม คือแบบเนื้อหาเราเข้าไปดูมันก็แบบไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แล้วมันมีแบบสิบกว่า อี พี แล้วแบบเนื้อหามันไม่ได้ โอเคนะคะ แล้วก็แบบเราก็ไม่ชอบเท่าไหร่เนาะ อืม ไม่ชอบ โอเคค่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายเป็นของเรื่องของไบอันนะคะ เราก็แบบดูไบอัน คือไบอันสนุกอยู่ เก้า คะแนน แล้วพอดูไบอันเสร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันก็มีการแนะนำซีรีส์นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ชอบมากอะ คือมันก็คือเรื่อง My Deucer รักไม่เอาถ่านนะคะ ก็นำแสดงโดยพี่เจรมิดา ณนนท์กรพันธ์เกิดพันธ์กรพัฒน์ เออ ขออภัย ก็มีพี่อะไรต่างๆนี่แหละ ก็แบบสนุกมากเลยนะคะ จากแบบเป็นคนหัวธรรมดาแล้วลุกขึ้นมาสู้เพื่อผู้หญิงที่ตัวเองชอบ ขอแนะนำเลย แล้วก็แบบ แล้วพออย่างนี้เราก็แบบรู้จักช่อง GMM แล้ว แล้วก็เราก็แบบ เออ แล้วขอบอกไว้ก่อนนะคะ เรื่อง My User รักไม่เอาถ่าน มีพี่ลี ลีธานัทโล่ จำนามสกุลไม่ได้ คือแบบเราจะไปดูซีรีส์ไงก็เจอพี่คนนี้อีกแล้วนะคะ ก็แบบเหมือนพี่ลีคือจุดเริ่มต้นที่เราทำซีรีส์เลยนะ ที่เราดูซีรีส์เลยนะคะ ก็ไปดูเรื่องไหนเรื่องไหน ตั้งแต่เรื่องแรกก็เจอพี่ลี เรื่องสองเจอพี่ลี เรื่องสามยังเจอพี่ลีอีกนะคะ โอเคใช่ไหมทุกคนเรารู้จักซีรีส์ของ GMM แล้ว ทีนี้เราก็แบบมาเลื่อนดูช่อง GMM แล้วทีนี้ก็เจอซีรีส์เยอะมากๆ แล้วก็แบบไล่ดูไล่ดูไล่ดูไป แต่เรื่องไหนชอบก็ดู เรื่องไหนไม่ชอบก็ไม่โอเค หรือดู อี พี แรกก็ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปยาวไปก็ขออภัยด้วย หรือหญิงเสียงเบาพูดไม่ดียังไงก็ขอประทานโทษค่ะ